โอเคครับ อ่ะ สวัสดีครับ มา ได้ยินไหม บอกพี่นิดนึงนะครับ ถ้าได้ยินบอกว่าได้ยินนะครับ โอเค วันนี้นะ SAHAT MONDAY วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ ก็ อาทิตย์ที่แล้วหยุดไปนะครับ เนื่องจาก พี่ไปทำอะไรวะ น่าจะติดภารกิจหลายเรื่องอื่นนะครับ เลยไม่สามารถไลฟ์ได้นะอาทิตย์แล้วก็เลย มาชดเชยน้องๆนะครับ ที่เข้าไลฟ์ตั้งแต่จันทร์ก่อนนะครับ จันทร์ล่าสุดนะ ก็คือจากเดิมจะแจกสติกเกอร์ไลน์หนึ่งสติกเกอร์ไลน์นะครับ เดี๋ยวคราวที่แล้วที่ใครร่วมกิจกรรมนะ เดี๋ยวพี่แจกเป็น2เลย เดี๋ยววันนี้มาประกาศให้ฟังด้วยว่ามีใครบ้างนะครับไหนใครเข้ามาแล้วนะครับ บอกนิดนึงนะครับ ทักมาหน่อยบอกว่าได้ยินเสียงอะไรงี้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามี กิจกรรมมาแจกกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้น ในนี้ของพี่นะ อ๋อ พี่รู้แล้ว โอเค อ่าฮะ โอเคครับ มาเข้ามาแล้วบอกกันนิดนึงนะ เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ มาให้น้องๆร่วมกันนะ วันนี้คุยกันเรื่องหัวข้อเรื่องของว่า เหตุผลที่เราไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อันนี้แปลกกับพี่มาก เพราะว่าเหมือน2ไลฟ์ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็พูดเรื่องของว่าน้องๆเนี่ยโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเนาะ เพราะพี่รู้สึกว่ายังไงวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองเรื่องพวกนี้อยู่ดีนะครับ แต่พี่ไปเจอข้อมูลจากเพจหนึ่งมาเขา เลสประเด็นนี้ขึ้นมา พี่ก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจจังเลย เราน่าจะเอามาแชร์กับน้องๆดูนะครับ แล้วก็ ลองดูว่าน้องๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ กับประเด็นในวันนี้นะ เดี๋ยวนะปึ๊บ โอเค ไหนพี่ขอดูก่อนนะครับ มีใครเข้ามาบ้างนะ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มประเด็นหลักของเรากันเลยนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือว่า มา อ่ะ จอน่าจะขึ้นนะ จอน่าจะขึ้นนะครับ จอน่าจะขึ้น วันนี้เป็นสาหัสมันเดย์นะครับ วันที่ 9 พฤษภาคมนะ คราวที่แล้วเราคุยกันว่าคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ พี่จะแจก ตัวสติ๊กเกอร์ไลน์อันใหม่ล่าสุดของสาหัสศึกษานะครับ เป็นอันแรกเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดก็คือมีอันแรกและอันเดียวนะครับ ตอนนี้นะ เป็นสติ๊กเกอร์ไลน์เทอมนี้สาหัสมากนะครับ ก็สำหรับเทอมที่จะเข้ามาถึงนะ ก็คิดว่า น้องๆน่าจะมีโอกาสได้ใช้ตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวบอกพี่นิดนึงนะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า พี่กลัวว่าพี่พูดไปแล้วน้องๆจะไม่ได้ยินนะครับ บอกกันนิดนึง นะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอเค นะครับ ต่อเลย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตประกาศรางวัลก่อนนะครับ น้องๆนะครับที่เข้าร่วมนะครับ กิจกรรมครั้งก่อนพี่ถามว่าอาชีพในอนาคตที่เราอยากเป็นคืออะไรนะครับ ก็นี่เลยนะครับ คนแรกนะครับ น้องกิตติยานะครับนำ ในชื่อ Facebook นะอันหลังขอเซ็นเซอร์ตัวไว้นะครับ ก็ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อันแรกน้องกิตติยานะครับ แล้วก็ที่2นะครับ น้องนันทิดานะครับ แล้วก็ขอเซ็นเซอร์ประโยคหลังไว้นะครับ ชื่อนะครับ อันนี้เป็นชื่อของ Facebook ของน้องนะ ที่ได้รับรางวัลสติกเกอร์ไลน์นะครับ วิธีการแจกยังไง เดี๋ยวน้องทักมาที่ inbox ของสาหัสศึกษาแล้วเดี๋ยว วิธีการส่งสติกเกอร์ไลน์ให้กันเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันส่งผ่าน Facebook ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเรา add ไลน์กัน แล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องทางไลน์ได้นะ โอเคไหม นะครับ ได้2ละ2อันเลยนะ ใครอยากได้วันนี้ มีแจกอีกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกันจนจบก่อนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมคำถามนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องของเหตุผลที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร โอเคไหม โอเค ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไลน์นี้เลยด้วยกันนะครับ โอเคไหมโอเคไหม โอเค เดี๋ยวพี่ไปเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาแจกสติกเกอร์ไลน์อันนี้กันอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับน้องที่เข้าร่วม กิจกรรมในวันนี้นะ โอเคนะ มา อันนี้เป็นเพจนะครับ เขาเรียกว่า MOM นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ น่าจะเป็นเพจเกี่ยวกับทางคุณแม่นะ ซึ่งเขาก็ทำ artwork อันนี้มา มันก็อยู่สายตาพี่มากเลยนะ เขาบอกว่า 5 เหตุผลที่เราไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กเนี่ยมันคือ เด็กแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองอ่านในโพสต์เนี่ยไปพร้อมๆกันเลย เพราะรู้สึกว่า มันน่าสนใจกันเลยประโยคนี้นะครับ แล้วก็บางทีสถานศึกษาอาจจะเอามาปรับใช้ได้นะครับ ก็ขออนุญาต นำบทความของเพจนี้นะครับ มาแชร์ให้กับน้องๆในสถานศึกษานะครับ ซึ่งพี่ก็ให้เครดิตเพจไว้ตรงนี้นะ ก็น้องๆอยากติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้น้องๆก็เข้าไปที่เพจเขาได้เลยนะครับ เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลย M.O แล้วก็ M นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ พี่บอกเลยว่าคำถามที่เราจะถาม ในไลน์นี้เพื่อจะแจกสติกเกอร์ให้กับน้องๆนะครับ ก็คือ อยู่ในประโยคที่พี่จะเล่าให้ฟังนี่แหละ อยู่ใน 5 เหตุผลนี่แหละ เดี๋ยวเราเริ่มไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปด้วยกันที ละเรื่องแล้วกันนะ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเป็นแบบว่าอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะว่า 5 เหตุผลที่เราไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร คือมาจากไหนนะครับ เขาบอกว่า มันมีรายการหนึ่งเนี่ยของสหรัฐอเมริกานะครับ มีการ แสดงเต้นรำระหว่างที่คุณแม่และก็ลูกสาววัย3ขวบเนี่ย มีการแสดงเต้นรำอยู่ แล้วก็เมื่อการแสดงจบลงนะครับ พิธีกรเนี่ยเขาก็สัมภาษณ์เด็กน้อยคนนั้นนะครับ ว่าโตขึ้นเนี่ยหนูอยากเป็นนักเต้นเหรอนะครับ และหนูน้อยก็ตอบกลับมาด้วยเสียงจริงจังว่า หนูเป็นนักเต้นอยู่แล้วค่ะ คือเขาตอบพิธีกรคนนั้นเลยนะ ว่าตอนเนี้ยหนูเป็นนักเต้นอยู่แล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะเขาเลยบอกว่าคำว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเนี่ย เป็นประโยคสุดจะคลาสสิกที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยชอบเอ่ยปากถามเด็กๆนะครับ ว่า อยากเป็นอะไรนะ ซึ่งอันนี้เหมือนแบบ อันนี้ก็พี่ก็เป็นอ่ะพี่ก็เป็นพี่ก็ถามน้องๆตลอดเลยว่า น้องๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร แล้วมันไม่ดียังไงนะมันเราก็รู้สึกว่าถ้าเราถามน้องๆในเพจไปอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ดีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองอ่านไปกันต่อนะครับ เขาบอกว่า การที่เราถามอย่างเงี้ยผู้ใหญ่นะครับ ก็ย่อมมีเจตนาที่ดีนะ ที่จะถามถึงความใฝ่ฝันของเด็กๆเนี่ย แต่บางครั้งการถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ นั่นคือตัวปัญหา และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ เขาบอกมี5เหตุผลนะ เหตุผลที่1 เขาบอกว่า มันทำให้เด็กเข้าใจว่าต้องรอให้โตเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นถึงจะทำ และเป็นบางอย่างได้ โอ้อันนี้คือ ถ้ามันปลูกความเชื่ออย่างเงี้ยของเด็กๆนะ มันก็จริงนะ มันก็จริงนะครับ พี่ก็รู้สึกว่า การที่เราถามว่า น้องเรียนจบอยากเป็นอะไร น้องโตขึ้นอยากเป็นอะไร บางทีน้องอาจจะเชื่อว่าต้องโตเท่านั้นหรือเปล่า ต้องโตก่อน ต้องเรียนจบก่อนเท่านั้นถึงจะเป็นหรือเปล่า ทำไมเราเป็นไม่ได้เลยอะทำไมน้องๆเนี่ยเป็น ยูทูบเบอร์ตอนนี้เลย น้องเป็นเจ้าของเพจตอนนี้เลยไม่ได้ ใช่ไหม บางคนจะบอกว่าอยากลองค้าขาย ตอนหลังเรียนจบหรือว่าตอนโตขึ้น ทำไมไม่ลองฝึกตอนนี้เลยอะ เนาะ บางทีการที่พี่ถามอย่างเงี้ย แล้วพี่มาเจอบทความเนี้ย มันรู้สึกว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนการถามน้องๆใหม่ นะครับ ว่า อะไรที่ทำให้เรายังไม่เริ่มทำในสิ่งที่เราอยากทำอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ เป็นเหตุผลที่ดีเลยนะ ข้อแรก ข้อ2นะครับ สำหรับเด็กบางคนคำถามนี้นำมาซึ่งความกดดัน ว่าเขาจะต้องพยายามเป็นอะไรสักอย่าง และนั่นจะเป็นการจำกัดขอบเขตและศักยภาพที่แท้จริงของตัวเด็กเอง ข้อนี้เราก็ลืมคิดไปนะแบบว่า เหมือนต้องคิดอ่ะเหมือนน้องๆตอนนี้ต้องคิดว่าเฮ้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไรทั้งที่ยังไม่ถึงวัยนะ พอดีว่าบางทีพี่ถามไปไม่ได้มีเจตนาในการกดดันแต่มันอาจจะสร้างความกดดันให้กับน้องๆนะ แต่จริงๆแล้วพี่ก็ยังพูดอยู่เสมอนะครับว่า ไม่ต้องตอบให้ได้ภายในวันนี้หรือใครที่ตอบไม่ได้จริงๆนะการอยากรู้ว่าเราอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไรจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่การนั่งคิดแล้วก็การตอบให้ได้เดี๋ยวนั้นหรอกพี่ว่ามันคือการทดลอง ลองทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสิ่งที่เราชอบนะเจอชอบบ้างไม่ชอบบ้างแล้ววันหนึ่งอะ เมื่อเราลองมากพอเมื่อเราไปเจอผู้คนเจอโลกมากพอพี่ก็รู้สึกว่า คำตอบมันจะออกมาจากจังหวะนั้นเองนะครับ ข้อที่3เป็นธรรมดาที่เด็กจะตอบว่าไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรแต่โดยธรรมชาติของเด็กจะชอบทำให้ผู้อื่นพึงพอใจและเลือกที่จะให้คำตอบที่คนถามอยากได้ยินเช่นหมอนักวิทยาศาสตร์ตำรวจหรืออาชีพที่พ่อแม่หรือสังคมยกย่องเป็นพิเศษซึ่งความคิดนั้นอาจจะติดตัวเขาไปจนโต บางทีน้องๆเด็กๆที่เราถามเขาไปเนี่ยเขาอาจจะ คือน้องยังไม่รู้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างในโลกเนี่ยก็อาจจะตอบง่ายๆคือหมอคือ พนักงานบริษัทดังๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริง ตัวน้องเองอาจจะไม่รู้เลยว่าอยากเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่บางทีเราอาจจะตอบเพื่อให้พ่อแม่สบายใจหรือให้ สังคม ยอมรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะบางทีการถามมันไม่ใช่ความผิดของเด็กหรอกมันเป็นความผิด ของการถามที่บางทีอาจจะไปดูเป็นเหมือนการกดดันนะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกก็คือว่า เรื่องนี้ ถ้ายังไม่รู้พี่ว่าก็ยังไม่รู้บอกเลยว่ากำลังค้นหาตัวเองอยู่นะครับก็ถ้าเราคนอาจจะมองว่าช้าไปเร็วไปยังไงก็อยู่ที่เราแล้วกันพี่ให้เป็น ให้คำตอบอย่างนี้ว่ามันอยู่ที่เรานะครับถ้าเราไม่แคร์เรารู้ว่าเราอยู่ในเส้นทางของการค้นหาตัวเอง เราไม่ต้องสนใจใครนะครับไม่ว่าจะเป็นใครพูดก็ตามนะพี่คิดอย่างนี้นะพี่คิดอย่างนั้นแล้วกันนะครับ โอเค ข้อที่4นะครับเมื่อเด็กถูกถามคำถามนี้บ่อยๆเด็กจะเริ่มจับทางและรู้สึกว่าเขาไม่สามารถตอบว่าตัวเองอยากเป็นอะไรได้อย่างบริสุทธิ์ใจและกลายเป็นว่าเขาจะพยายามตอบในสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการได้ยินมากกว่าซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดี โอเคอันนั้นแน่นอนนะบางทีโดนถามเยอะ แล้ว เหมือนตอบสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆแล้วแต่เหมือน feedback จากคนที่ได้ฟังมันไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่เราอยากเป็นบางทีเขาก็ เราก็อาจจะรู้สึกว่า เขาเรียกอะไร เฮ้ยฉันเลือกทางผิดหรือเปล่าหรือว่าต้องไปเลือกทางเนี้ยที่มันมั่นคงที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งที่มันสร้างรายได้ได้ดีกว่า แล้วก็ตอบเขาไปอย่างนั้นแล้วก็พยายามไปเป็นอย่างนั้นเพื่อให้เขาพอพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 คำถามนี้ทำให้เด็กรู้สึกว่าต้องเลือกสิ่งที่อยากเป็นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว คนเราเนี่ยมีความสนใจความสามารถหลายอย่าง เด็กจึงไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าจะทำอะไรอย่างเดียว หรือมีเพียงเป้าหมายเดียวในชีวิตก็ได้ โห อันนี้เห็นด้วยเลย เห็นด้วยมากๆนะครับ พี่รู้สึกว่าถ้าเราชอบมากกว่าหนึ่งอย่าง เราก็ทำไปให้หมดเลยนะ ชีวิตคนเรามันมีจำกัดอยู่แล้ว เราไม่ได้อยู่กันยืนยาวขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ ถ้าทำนะครับ ก็อยากให้ลองทำเต็มที่กับมันก่อน ไม่ใช่แบบทำไปนิดนึง เปลี่ยน ทำไปนิดนึง เปลี่ยนนะ ขอลองทำไปดูจนรู้สึกตอบตัวเองว่ามันไม่ใช่จริงๆอ่ะ เราค่อยออกมาแล้วก็ลองทำ หรือถ้ามันชอบทุกอย่างเลย ก็ทำไปเลยนะครับ ตอนนี้พี่ทำเพจ สาหัสศึกษา พี่ก็ชอบการทำคอนเทนต์ทุกวัน พี่ก็ชอบการทำ YouTube การทำพอดแคสต์ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยใหม่ SAHAT MONDAY ก็รู้สึกว่ายังชอบนะ คือถามพี่ว่ามันหลายอย่างไหม สำหรับพี่ที่พี่ทำงานประจำอยู่แล้ว พี่รู้สึกว่า หลายอย่างมากอะ หลายอย่างจริงๆ บางทีก็เหนื่อย บางทีก็ตึงกับตัวเองนะครับ แต่ก็ โอเค ก็ชอบนะครับ รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ทำให้หมดเลยนะครับ อ่ะ เขาสรุปอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า เด็กควรจะได้รับการสนับสนุนในสิ่งที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลากหลายนะครับ เด็กทุกคนควรจะได้รับการยอมรับในตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใหญ่ คาดหวังให้เด็กเป็นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กสมควรที่จะรับรู้ว่าไม่ว่าเขา จะทำอะไรในชีวิต สิ่งนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง แต่พ่อแม่หรือผู้ปกครองก็จะสนับสนุนเขาเสมอ โอ้โห ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ โอ้โลกเราคงมีความสุขมากนะ แบบว่าลูกอยากเป็นอะไร พ่อแม่ support ลูกอยากเป็นอะไร พ่อแม่ support นะครับ หมายถึง support ในแง่ของกำลังใจหรือสนับสนุนแรงเชียร์ พี่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละที่จะแบบ ทำให้เรามีกำลังใจเนาะ อ่ะ อันนี้คือ 5 เหตุผล ที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ ฟังแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ บอกหน่อยนะ โอเค มาถึง กิจกรรมของเราแล้วกันนะครับ ขอให้น้องๆนะ ยกตัวอย่าง 1 เหตุผลที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ อ่ะ ลองยกตัวอย่าง เอาตัวอย่างจากไหนดี ตัวอย่างที่ เล่ามาเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่พี่เล่าไปเมื่อกี้ก็ได้ 5 เหตุผลนั้นน่ะ เอามา 1 เหตุผล น้องจำได้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง 5 เหตุผลที่ ไม่ควร ถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรลองตอบมาสัก1ข้อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแจกกิจกรรมมาแจกสติ๊กเกอร์ไลน์อย่างที่โชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับของสาหัสศึกษาให้น้องๆไปเลยนะ โอเคไหม โอเคไหมครับมา คำถามก็คือว่ายกตัวอย่าง1เหตุผลที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร1ข้อ1ข้อนะครับแค่1ข้อนะครับ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวพี่อ่านย้อนหลังแล้วก็เดี๋ยวเฉลยในสาหัสมันเดย์ครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาที่หลังนะ เรามีประกาศรางวัลนะครับคนที่ได้สติกเกอร์ไลน์ของ สาหัสศึกษาไปแล้วนะครับนี่คนแรกเลยน้อง กิตติยานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับและที่2น้องนันทิดานะครับก็วิธีการทำยังไงนะครับน้องทักมาหาพี่ใน inbox ของสาหัสศึกษานะครับและเดี๋ยวพี่ลองดูว่ามันสามารถที่จะ ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ผ่านใน inbox นั้นได้เลยไหมแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้อง add เดี๋ยวพี่ให้ ID Line แล้วน้อง add ไลน์พี่มาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ในนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นพี่ให้น้องไปแล้วกันน้องจะได้ add มานะโอเคแต่อย่าไปแจกเขามั่วซั่วนะฮะ <laughs> โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับคนที่ฟังไลฟ์อยู่ก็สามารถที่จะ ลุ้นรับสติ๊กเกอร์ไลน์ของสาหัสศึกษาได้เหมือนกันนะครับเพียง ตอบคำถามนะครับว่า5เหตุผลที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอาเหตุผลเดียวนะครับทำไมเราถึงไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ เอาเหตุผลเดียว เอาเหตุผลเดียวนะครับพิมพ์มาในคอมเมนต์ของไลน์นี้ได้เลยนะแล้วเดี๋ยว สาหัสมันเดย์วันจันทร์หน้า เดี๋ยวมาตอบเดี๋ยวมาประกาศผู้ได้รางวัลแล้วกันนะครับ โอเคไหม วันนี้ ชอบไหมครับการที่มาเล่า เนื้อหาอะไรแบบนี้ให้ฟังนะจริงๆอ่ะคือวัตถุประสงค์นะของสาหัสมันเดย์นะคืออยากจะมา แชร์แล้วกันเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนเพิ่ง หยุดจากเสาร์อาทิตย์มาเนาะแล้วก็แบบมาเจอวันจันทร์มันแบบสาหัสจริงๆบอกเลยนะว่าวันเนี้ยเป็นสาหัสมันเดย์ของพี่มากนะคือเมื่อวานอ่ะพี่ไปทำงานวันอาทิตย์นะพี่ไปทำงานที่ชลบุรีนะไปถึงชลบุรีประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับแล้วก็นอนแป๊บหนึ่ง ตี 4ตื่นเพื่อไปออกไปทำงานต่อนะครับเนี่ยแล้วก็ กลับมาถึงบ้านวันนี้ 4 โมงได้พักนิดนึงนะครับมาเตรียมไลฟ์ต่อนะคือเป็น สาหัสมันเดย์จริงๆนะ เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเราน่าจะสนุกกันกว่านี้นะแบบว่าโอ้วันจันทร์อีกแล้วเจอสอบเจอนู่นเจอนี่แล้วเดี๋ยวเรามาถามตอบกันนะครับว่า เป็นไงวันจันทร์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับมีความสุขไหมหรือเจอเรื่องไม่ดีอะไรยังไงอยากปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรยังไงเดี๋ยว ก็ใช้สาหัสมันเดย์นี่แหละมา พูดคุยกันเนาะอันนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับก็ คิดว่า น้องๆน่าจะยังไม่มีเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะว่าทุกวันนี้เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็อันเนี้ยเราก็มาแชร์เรื่องดีๆ พี่ก็พยายามจะหาเรื่องนะครับ มาเล่าให้น้องๆฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีเอาสาระดีๆมาแชร์ให้กับน้องๆฟังนะ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ โอเคไหมอ่ะใครอยากได้สติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ ก็คือนะยกตัวอย่าง 1 เหตุผลที่ไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ พิมพ์มาในไลฟ์นี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราแจกสติ๊กเกอร์ไลน์นี้ให้กับน้องๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ บอกหน่อยสิว่าเปิดเทอมกันช่วงไหนอะเปิดเทอมกันช่วงไหนบ้างอะ น้องๆเปิดเทอมกันช่วงไหนบ้างแต่ละคนนะครับ เพราะว่าเคยถามไปครั้งหนึ่งนะโหบางคนเปิดกลางเดือน บางคนเปิดปลายเดือน ปิดเทอมใหญ่นี่มันนานจริงเนาะพี่ก็ลืมไปเลยว่า น้องๆหยุดกันนานเหมือนกันนะ แต่ก็ดีแล้วครับได้หยุดพี่ก็ดีใจด้วยนะ อยากให้น้องๆได้พักผ่อนนะ โอเค เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไลฟ์เนี้ย นะครับ เดี๋ยวไลฟ์เนี้ยน่าจะประมาณนี้นะครับ น้องๆสามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้นะ ในเพจพี่ไม่น่าจะได้ลบนะครับ แล้วก็ ใน YouTube นะครับ ช่องสาหัสศึกษา พี่ก็ลงสาหัสมันเดย์สาหัสศึกษาพอดแคสต์ สาหัสซัดแหลกนะครับ เยอะเลยในนั้นนะ เข้าไป Subscribe เข้าไปติดตามกันได้นะครับ อยากให้พี่ทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ มีน้องๆหลายคนเลยนะ เราพูดคุยกันตลอดนะครับ เรื่องน้องก็มาปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็คุยกันได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ใน inbox ของสถานศึกษานะครับ พี่ยินดีตอบน้องๆทุกคนนะครับ เอาเป็นว่าในไลฟ์เนี้ยพี่ให้เวลาจนถึง ก่อนวันจันทร์หน้าแล้วกันนะครับ ตอบมาหน่อยนะครับว่า 1ยกมา 1 เหตุผลที่เราไม่ควรถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ พิมพ์มาในคอมเมนต์ของไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนไลฟ์ครั้งหน้านะ เดี๋ยวพี่มาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวคัดเลือกนะครับ สุ่มแล้วกัน สุ่มมา 1 คนนะครับ แล้วก็จะแจกสติ๊กเกอร์ไลน์ให้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้มี 2 คนที่ได้ไปแล้วนะครับ มาดูย้อนหลังแล้วก็ทักมาหาพี่นะ เดี๋ยว พี่จะส่งตัวสติ๊กเกอร์ไลน์ให้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน นะครับ เจอกันในไลฟ์ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มานะครับพูดคุยกันใน SAHAT MONDAY วันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับ